นะแล้วต่อไปเวลาตำรวจให้สัมภาษณ์แล้วก็ทั้ง DSI ให้สัมภาษณ์ ก็ต้องระมัดระวัง นะครับก็อย่าไปโม้เยอะนะพอโม้เยอะแพ้กันมาก็ จะเสียนะฮะนะครับนะเนี่ยวันๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะแน่นตลอดหลักฐาน นะครับนะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็อยู่ในความสนใจของประชาชนนะฮะพี่น้องคิดยังไงล่ะทำไมคดีมันถึงยกฟ้อง นะครับ ตู้ห่าวจะฟ้องกลับไหม มันก็ต้องดูว่าเป็นการฟ้องเท็จไหมแจ้งความเท็จไหมนะครับถ้าฟ้องเท็จแจ้งความเท็จนำสืบเท็จเบิกความเท็จ เขาก็ฟ้องกลับ ผมก็ไม่ทราบว่ามีการแจ้งความเท็จฟ้องเท็จเบิกความเท็จหรือเปล่า นะครับคำว่าแจ้งความเท็จก็หมายถึงว่าเอาความเท็จ นะไปแจ้งความ นะครับนะข้อเท็จจริงไม่มีแต่งเรื่องขึ้นมาใส่ร้ายป้ายสีเขา นะครับแล้วไปแจ้งความเขา โดยปราศจากพยานหลักฐานเขาก็ฟ้องกลับได้ ว่าแจ้งความเท็จฟ้องเท็จก็เหมือนกัน คำฟ้องเนี่ยบรรยายในเรื่องที่ไม่มีพยานหลักฐานกลั่นแกล้งเขาเขาก็ฟ้องกลับได้ เบิกความเท็จเหมือนกัน ไม่มีเหตุการณ์จริงแต่งเรื่องขึ้นมาใส่ร้ายเขาเขาก็ฟ้องได้นำสืบเท็จ เอาพยานหลักฐานเท็จมาสืบก็โดนข้อหานำสืบเท็จก็ได้ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริง นะครับนะแต่การแพ้คดีก็ไม่ได้หมายความว่า พอศาลยกฟ้องแล้วจำเลยจะฟ้องกลับได้ นะครับนะฮะเสมอไปนะฮะการที่เราไปแจ้งความหรือไปฟ้องใครแล้วมันแพ้คดี นะครับ นะมันถ้าคู่กรณีจะฟ้องกลับได้ต้องเป็นกรณีที่เอาความเท็จเอาเรื่องบิดเบือนเอาเอกสารปลอม นะครับนะไปฟ้องไปอะไรต่างๆถึงจะฟ้องกลับได้แต่ถ้าเกิดว่าแพ้คดี นะครับ เพราะว่าศาลชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานแล้วเชื่อจำเลยมากกว่าโจทก์แบบนี้ฟ้องกลับไม่ได้นะครับนะครับเข้าใจนะเพราะฉะนั้นการจะฟ้องกลับอัยการตำรวจมันต้องเป็นกรณีแจ้งความเท็จเบิกความเท็จพยานหลักฐานเท็จเราก็ไม่ทราบว่า มันมีพยานหลักฐานเท็จหรือเปล่าแต่ก็เชื่อว่าทั้งตำรวจและอัยการเนี่ยคงจะไม่ทำพยานหลักฐานเท็จหรอกเพราะว่ามันจะติดคุกติดตารางเลย นะครับเพียงแต่ว่าพยานหลักฐานอ่อนก็พยานหลักฐานไม่พอ นะไม่พอที่จะรับฟังว่าลงโทษจำเลยได้ นะครับอาจจะเป็นหลักฐานพอฟ้องอัยการก็ฟ้องไป นะครับนะครับนะถ้าหลักฐานมันพอฟ้องก็ต้องฟ้อง นะครับอันนี้เป็นหลักกฎหมายสำหรับอัยการนะครับแต่ว่าพอฟ้อง หลักฐานพอมีมูล มาตรฐานการพิสูจน์นะครับเขาเรียกมาตรฐานการพิสูจน์ภาษาฝรั่งเรียกว่า standard of proof มาตรฐานการพิสูจน์ในชั้นฟ้องเนี่ยแค่คดีพอมีมูลก็ฟ้องได้แล้ว แต่ถ้าจะเอาคนจะศาลจะพิพากษาลงโทษจำคุกจำเลยได้เนี่ยต้องปราศจากข้อสงสัย อันนี้เป็นไปตามวิธีพิจารณาความอาญามาตรา227วรรค2ถ้า ไม่แน่ใจก็ต้องยกฟ้อง ไม่แน่ใจว่า จำเลยกระทำความผิดตามฟ้องไหมการกระทำของจำเลยเป็นความผิดหรือไม่ขาดอายุความหรือไม่หรือมีเหตุอันควรสงสัยศาลก็ต้องยกฟ้อง นะครับตามวิอาญานะผมจำไม่ได้มาตรา185กับ227วรรค2หรือเปล่าเนี่ยประมาณนี้ เพราะฉะนั้นการที่ศาลจะยกฟ้องก็คือ1การกระทำของจำเลยไม่เป็นความผิดนะครับจำเลยไม่ได้กระทำความผิดคดีขาดอายุความมีข้อสงสัยมีเหตุอันควรสงสัยตามสมควรศาลก็ยกฟ้อง เพราะฉะนั้นคดีของตู้ห่าวเนี่ย พยานหลักฐานมันไม่พอฟังว่าเขาก็ทำความผิด ในคดีอาญามีประเด็นเดียวนะครับว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้องโจทก์หรือไม่ ประเด็นเดียวคดีอาญาไม่เหมือนคดีแพ่งดังนั้น ระบบกล่าวหาโจทก์กล่าวหาโจทก์ต้องนำสืบหาพยานหลักฐานมาสืบให้แน่ใจว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้อง ถ้าไม่แน่ใจยกฟ้องถ้าแน่ใจลงโทษ ก็แสดงว่าพยานหลักฐานอ่อน นะครับพยานหลักฐานไม่พอ ไม่สามารถถึงขนาดรับฟังได้โดยปราศจากข้อสงสัยว่าจำเลยพวกนี้ตู้ห่าวเนี่ยทำผิด ก็ต้องยกฟ้องก็ปล่อยตัวเข้าไป นะครับว่าเขาไปมีส่วนร่วมในการค้ายาเสพติดฟอกเงินยังไงสืบไม่ได้เงินทองมายังไงสืบไม่ได้ นะจำเลยตั้งหลายคนเนี่ยนะครับก็สืบไม่ได้ว่าตู้ห่าวเขาไปเกี่ยวข้องยังไงเป็นหัวหน้าเป็นลูกน้องเป็นคนสั่งการยังไงพยานหลักฐานมันไปไม่ถึง นะครับทุกสิ่งทุกอย่างล้วนสงสัยไปหมดตอนจับกุมก็ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ อาคารก็เขาก็เพิ่งได้รับโอนมาตีใช้หนี้ก็ไม่รู้ว่า ใครไปทำอะไรยังไงต่างๆเขาเป็นแค่ ผู้ที่รับโอนอาคารมาใช้หนี้อะไรต่างๆเส้นทางเงินต่างๆมีแต่ก็ไม่ได้แน่ชัดว่าเงินมันค่าอะไรยังไงอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นมันก็เป็นไงยกฟ้องจุกรูแค่นั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคดีแบบใครๆก็บอกตู้ฮาวติดคุกแน่สุดท้ายเป็นไง จากข้อกล่าวหาจีนเทากลายเป็นจีนใสปิ้งไป ทนายตั้มเหมือนกันก็โดนกล่าวหาเป็นทนายโจรฟอกเงินสุดท้ายแล้วก็ไม่รู้ว่าชนะหรือแพ้ก็ต้องดูต่อไปเพราะ ความจริงในโซเชียลกับความจริงในศาลผมพูดเสมอครับ นะครับมันต่างกันในโซเชียลเนี่ยบางคนแพ้คดีครับแต่ขึ้นศาลชนะคดี นะคดีทัวร์ศูนย์เหรียญจำได้ไหมสมัยก่อนอะ ข่าวใหญ่ข่าวโตเลยครับหลักฐานมัดแน่นมัดแน่นหลักฐานแน่นเปี้ย นะฮะมัดแน่นหลักแน่นสุดท้ายยกคดีนี้ตู้ห่าวก็หลักฐานมัดแน่น ออกข่าวเป็นเดือนเป็นนะเป็นเดือน ข่าวใหญ่โตจับกุมโคมคามโคมคามดังกันไป ทั่วประเทศทั่วโลกมั้งสุดท้ายยกฟ้องก็เหลือคดีทนายตั้ม นะครับก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะยังไง คดีหลานรัฐมนตรีคดีข่มขืนสน.โชคชัยหลักฐานมัดแน่นอีกสุดท้ายยกฟ้องจากข่มขืนกลายเป็นสมยอมคดีสสปูอัด นะครับตำรวจก็ไปไงหลักฐานแน่นเป๊ะ และแน่นเป๊ะสุดท้าย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นคดีข่มขืนหรือสมยอมเพราะฉะนั้น นะครับนะฟังตำรวจพูดฟัง หลายๆหน่วยDSI พูดแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปไงฟังไว้อย่าเพิ่งไปอะไรเยอะแยะ นะครับนะเห็นข่าวบอกจะออกหมายจับ อะไรเนี่ยนะวันนี้นะครับเป็นไงฮะ นะครับนะปรากฏว่าเป็นไงอัยการเบรกหรือไง นะครับว่าจะไปออกหมายจับใครอ่ะหัวหน้า นะพันเอกอะไรหัวหน้าพวกกะหลงกะเหลี่ยง นะครับนะเนี่ยอะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยดังๆเนี่ย ว่าเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรเนี่ยกองกำลังอะไร BGF เนี่ยทำไปทำมาออกหมายจับได้มันรู้สึกว่าจะน่าจะออกไม่ได้มั้ง นะครับเห็นบอกนะยังไง นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับการจะไปออกหมายจับพวกผู้นำกะเหลี่ยงอะไรไม่ใช่ง่าย นะครับแล้วก็บอกมาหลักฐานหลักเถินชัดนัดนั่น ผมเห็นแน่นทุกคดี นะครับนะออกหมายจับเสร็จแล้วจะไปจับเขาได้ไหม จะมีทางไปจับไหมล่ะ นะออกหมายจับแล้วจะไปจับผู้นำกะเหลี่ยงอะไรจะจับได้เลย นะต้องรอเขาเดินทางเข้ามาประเทศไทยอ่ะ นะครับนะแล้วเข้ามาประเทศไทยนะนักการเมืองจะไปกล้าจับเขาไหมนะคนระดับผู้นำกองกำลังเนี่ย อันนี้ก็ฝากไว้ นะครับเพราะนั้นก็ นะทั้งตำรวจทั้งอะไรก็อย่าไปโม้เยอะ นะนะอย่าไปโม้เยอะ พอโม้เยอะแล้วมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะพอแน่นแน่นวันสุดท้ายยกฟ้องอ่ะ นะครับนะก็จะเสียแมวเสียอะไรกันไปอ่ะนะครับก็เป็นเรื่องเป็นราวที่จะ เกิดขึ้นในอนาคตนะครับนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังเรื่องคดีตู้ห่าวนะครับนะเรื่องนี้ก็เป็นการเสียฟอร์มมันเยอะ นะครับนะมีอะไรบ้างครับ นะ เงินทองมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องผลคดีไหมผมไม่ทราบ นะครับผมไม่ทราบแต่ผมเชื่อว่าทั้งตำรวจและอัยการทำงานเต็มที่แต่หลักฐานมันได้แค่นี้ นะครับมันได้แค่นี้จริงๆนะครับนะแล้วก็จำเลยก็สู้คดีเต็มที่นะครับ หม่องชิดตูอ๋อ นะครับ กองกำลังกะเหลี่ยงมีทั้งปืนทั้งอาก้า ใครจะฆ่าเขาไปจับกุมนั่นแหละสิ จะมีตำรวจทหารกล้าไปจับเขาไหมเขามีทั้งปืนมีอาก้ามีอะไรต่างใครจะกล้าเขาไปจับพี่น้องว่ามีใครกล้าจับไหมสมมุติเรามีหมายจับ นะครับขนาดเนี่ยพวกอะไรเนี่ย หมอบุญเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ย หนีไปต่างประเทศมีใครไปจับมาหรือยังเลยยิ่งลักษณ์ชินวัตรไปจับมาหรือยัง นะครับบอสเบิร์ดอะไรขับรถชนตำรวจตายไปจับมายังครับหลายๆคนเยอะแยะที่หนีไปอ่ะ แกนนำอะไรต่างๆเสื้อแดงเสื้ออะไรต่างๆเนี่ยหนีไปเนี่ย จับใครมาได้บ้างหรือยังครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกหมายจับเนี่ยผมว่าอย่างพวกผู้นำกะหลงกะเหลี่ยงเนี่ยออกหมายจับไปเขาจับเขายากเดี๋ยวทำอะไรเขาละก็ถือปืนถือระเบิดมีกองกำลังอ่ะ กล้าบุกเข้าไปละ นะครับ หน่วยทหารกะเหรี่ยงอาวุธครบมือ นะครับ นะครับมีคนถามว่าอะไร แตงโม9 โมงเช้าพรุ่งนี้มีใครไปบ้างก็มีคุณแม่แตงโมมีทนายเดชามีทนายตุ๋ยทนายแซนมีจำเลยที่4ไปศาลพรุ่งนี้นะครับมีคนถามมา ผมจะสั่งเสื้ออาจารย์มาใส่ขายก๋วยเตี๋ยวได้ไหมครับนะครับก็ติดต่อช่วงกลางวันแล้วกันที่สำนักงาน นะครับนะ ก็มีอะไรก็ถามกันมา นะครับอาจารย์พูดจะเห็นภาพเลยเรื่องจริงอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากตำรวจฝาก DSI เวลาแถลงข่าวก็จะนะครับอย่าไปโม้เยอะหลักฐานแน่นนะสุดท้ายมันพอยกฟ้องแล้วมันเสียแมว นะครับแล้วก็อายเขานะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไปอะไรเนี่ยคดีต่างๆแน่นหลักฐานแน่นมัดแน่น นะครับนะเอาเป็นว่าหลักฐานพอสมควรพอละ มีหลักฐานพอสมควร ดีกว่า นะครับแล้วมีคดีเนี่ยวิสามัญฆาตกรรมเนี่ยตะกี้นักข่าวมาสัมภาษณ์ผมเนี่ย นะครับเรื่องสน.คันนายาวใกล้ๆบ้านผมสายสื่อไปยิงคนร้ายตายโดนแจ้งข้อหาไปแล้วเนี่ยร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา 3-4 คนตำรวจโดนแจ้งข้อหาไปแล้ว นะวิสามัญฆาตกรรมเนี่ยหมายถึงว่าคนร้ายยิงเรา นะครับพอยิงเสร็จเราก็ยิงตอบโต้ นะครับนะแต่ต้องดูว่าคนร้ายเรายิงเราเสร็จ ขับขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปแล้ว นะกำลังหลบหนีเราก็เลยไปไง ยิงคนร้ายต่ออันนี้มันจะกลายเป็นว่าเราบันดาลโทสะหรือเปล่าเขาหนีไปแล้ว ถ้าเขาหนีไปแล้วพยานอันตรายไม่มีแล้วไปยิงเขาก็ติดคุกอ่ะ นะแต่เราอาจจะอ้างบันดาลโทสะได้ว่ามายิงกูทำไมกูก็เลยไหนๆเองหนีกูแค้น โชคดีไม่โดนกูกูก็เลยยิงสวนเข้าไปอันนี้ก็อาจจะกลายเป็นไม่ใช่ป้องกันตัวแล้ว มันเป็นลักษณะบันดาลโทสะเพราะพยานอันตรายมันหมดไปแล้ว นะครับนะก็ไม่รู้นะครับกรณีสืบคันยาวเนี่ย พยานอันตรายมันหมดหรือยังถ้ายิงเสร็จแล้วเขายังถือปืนอยู่และมีแนวโน้มว่าเขาอาจจะกลับมายิงต่อเราเลยยิงไปเพื่อป้องกันตัวเพราะมีความเชื่อพยานอันตรายยังมีอยู่ถ้าอธิบายได้ก็ไม่มีความผิด แต่ถ้าคนร้ายยิงมาที่ตำรวจตำรวจหลบทันรอดตายไปตำรวจชักปืนขึ้นมานะคนร้ายถือปืนอยู่แต่คนร้ายขับรถหนีไปแล้ว นะตำรวจโมโหเลยไล่ยิงอันนี้กลายเป็นบันดาลโทสะศาลจะลงโทษน้อยเพียงใดก็ได้ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงอันนี้เราขออนุญาตพูดกลางๆตะกี้ ผู้สื่อข่าวมาสัมภาษณ์ประเด็นนี้ว่าตำรวจตอนนี้โดนแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นกรณียิงคนร้ายตาย นะครับเราก็เห็นใจตำรวจนะเพราะตำรวจก็นะผมเชื่อว่าตำรวจคงไม่มีเจตนาจะฆ่าคนร้าย นะมีเจตนาจะป้องกันตัวแต่ว่า พยานอันตรายมันหมดไปอย่างถ้ายังไม่หมด คนร้ายยังถือปืนอยู่นะตำรวจมีความเชื่อว่าเหตุการณ์มันก็ทันหันเชื่อว่าเดี๋ยวเขาจะชักปืนยิงต่อก็เลยยิงสวนไปโดนหมวกกันน็อกตาย นะครับมันก็เป็นกรณีต่อเนื่องอะไรก็ต้องแล้วแต่นะครับก็ผมก็ไม่ใช่ผู้พิพากษานะครับมาตัดสินใครแต่ว่าก็แล้วเหตุการณ์ว่าพยานอันตรายหมดหรือยัง ถ้ายังไม่หมดก็เป็นป้องกันไม่มีความผิดตามมาตรา แต่ถ้าเกิดพยานอันตรายหมดแล้วไอ้เราโมโห มายิงกูทำไมกูแค้นเนี่ย ถ้าโดนกูตายลูกเมียกูลำบาก นะก็เลยจัดให้ซะหน่อยเพราะโดนข่มเหงรังแกด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมอย่างร้ายแรงคือเอาปืนมายิงตำรวจ ปฏิบัติหน้าที่นะและในขณะนั้นก็กระทำผิดต่อบุคคลนั้นเขาเรียกว่าบันดาลโทสะ นะครับผมเคยกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับติดตามรายการพี่เดว่า เมื่อเรากระทำความผิดเนี่ย หลักกฎหมายในการต่อสู้คดีก็คือ1ป้องกันตัว2จำเป็น3ขาดเจตนา4สำคัญผิดนะครับ 5บันดาลโทสะอะไรก็ประมาณนี้มีหลักเกณฑ์อยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นเวลาไปนั่งกินเหล้าเวลามีเรื่องมีราวก็นึกถึงพี่เดไว้ พี่เดแกบอกว่า1ป้องกัน2จำเป็น3บันดาลโทสะ4สำคัญผิด5ขาดเจตนา5อย่างท่องไว้เลือกเอาจะเอาแบบไหนป้องกันก็คือพยันตรายมันกำลังจะมาถึงเราอยู่ช้าไม่ได้มันยกปืนขึ้นมายิงเราต้องยิงสวนไม่มีความผิดจำเป็นคือเราจำเป็นต้องฆ่าคนนั้นคนนี้เพื่ออย่างนั้นอย่างนี้ นะอันนี้มีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษสำคัญผิดขาดเจตนา นะครับเราเชื่อว่าเข้าใจว่านะไม่รู้ข้อเท็จจริงอันนี้ก็ไม่มีความผิดไม่ต้องรับโทษ นะครับนะหลักๆประมาณนี้บันดาลโทสะก็ มาข่มเหงเราก่อนร้ายแรงเราก็เลยสวนเข้าไปอันนี้ศาลจะลงโทษน้อยเพียงใดก็ได้ นะครับนะแต่จำไว้เลยนะครับ นะ เราจะเป็นผู้เสียหายต่อเมื่อเราไม่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดเช่นมีคนมาด่าเรามีคนมาต่อยเรามีคนมาท้าเราเราก็รับคำท้ามีคนมาตบกระบาลเราเราก็ตบตอบสวนไปสวนมาสมัครใจทะเลาะวิวาท นะเขามาเอามีดจะแทงเราอะไรต่างๆนะเราก็สมัครใจต่อสู้กันไปนะครับเราไปแทงเทิงอะไรเขาตาย นะครับถ้าเป็นลักษณะสมัครใจต่อสู้กัน ก็อ้างอะไรไม่ได้เลยติดคุกอย่างเดียว นะฮะ นะครับถ้าสมัครใจวิวาทเนี่ยอ้างอะไรไม่ได้ จำไว้เลยนะทะเลาะวิวาทเพราะนั้นเวลาเรามีเรื่องมีราวเราก็ต้องพยายามหลบเลี่ยง ถ้าเราไปสมัครใจวิวาทเราจะไม่ใช่ผู้เสียหายทางอาญาแต่อาจจะเป็นผู้เสียหายทางแพ่ง ถ้าเรามีส่วนในการกระทำความผิดน้อยกว่าก็ยังเป็นผู้เสียหายทางแพ่งแต่ไม่ใช่ผู้เสียหายทางอาญามีคำพิพากษาฎีกาปี67ดังนั้นเนี่ย นะครับนะเราต้องมีความรู้ไว้นะครับเพราะฉะนั้นมาเรียนกฎหมายกับอาจารย์เดย์ทุกวันเนี่ยฉลาดฉลาดฉลาด เห็นว่ารายการดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดนะดอกอะไรเขาเรียกอะไร กดอะไรวะหัวใจอะไรกดให้ไปเพราะรายการเราเป็นรายการให้ความรู้ รายการแบบนี้หาไม่ได้หรอก นะครับรายการที่ให้ความรู้แบบอาจารย์เดย์เนี่ย นะบรรยายสนุกนั่งลุกสบายเรียนฟรี นะครับเข้าใจนะ นะครับ นะครับมีอะไรบ้างที่น่าสนใจครับ นะครับที่น่าสนใจนะ นะครับมีอะไรบ้างครับ นะครับคดีบิ๊กโจ๊ก นะครับคดีบิ๊กโจ๊กคดีประธานคดีบิ๊กโจ๊กประธานปปช.ประธานรัฐสภาวันนอเป็นข่าวดังในวันนี้ ท่านวันนอก็ออกมาปูดว่า นะได้มีการนัดกับบิ๊กโจ๊กและประธานปปช.แล้วก็ไปนั่งคุยกันในช่วงปีใหม่กันมาทำไปทำมาก็ มีคนไปอัดคลิปไปส่งดนัยหมาแก่นะแล้วก็ มีข้อความสื่อทำนองว่า มีการมาวิ่งเต้นอยากจะเป็นประธานปปช.นะครับแต่ต้องมีข้อแม้ก็แล้วก็จะมีการมาขอร้องเคลียร์เรื่องร้องเรียนที่บิ๊กโจ๊กไปร้องเรียนกรรมการปปช.คนหนึ่งไว้ นะครับอะไรทำนองนั้น แล้วก็ปล่อยคลิปกันไปท่านประธานวันนอก็บอกสงสัยคนที่อัดคลิปมีคนเดียวคือคนชื่อโจ๊กโจ๊กก็บอกว่านะผมไม่ได้เป็นคนอัดไม่ใช่คนแบบนั้นก็เถียงกันไปเถียงกันมา ท่านวันนอก็บอกว่ามีอยู่3คนนะมีผมมีสุชาติมีโจ๊ก สงสัยพี่โจ๊กพี่โจ๊กก็บอกผมไม่ได้เป็นคนอัด ก็ไม่รู้นะครับว่าใครอัด นะคงไม่ใช่สสปูอัดมั้ง นะครับไม่ใช่ปูอัดนะครับก็สมัยนี้ก็พอฟังข่าวแล้วเราก็ไม่ได้ตัดสินว่าใครผิดใครถูกนะฟังแล้วแม่งน่ากลัวนะ ดูฟังจากท่านวันนอพูดดูฟังจากบิ๊กโจ๊กพูดดูฟังจากดนัยหมาแก่พูดเอาคลิปเอาเครื่องอะไรมาปล่อยฟังมันน่ากลัวนะสมัยนี้คนแม่งไว้ใจกันไม่ได้นะ คุยโทรศัพท์แม่งก็อัดเสียง นะครับนะนั่งคุยกันแม่งก็อัดคลิปอย่างกรณีของอาจารย์วันนอเนี่ยโอ้โหนะครับอาจารย์วันนอบอกไอ้คนที่อัดมันเสียมารยาทมากคบไม่ได้ไว้ใจไม่ได้ เราก็ไม่รู้ว่าใครแม่งอัด สมัยก่อนก็ จากทิพย์ชัยจินดาเป็นผบ.และก็คุยกับรองผบ.ตร.นะครับนั่นก็มีการอัดคลิปและสุดท้ายก็หมาแก่ก็มาปล่อยหมาแก่นี่เก่งนะเอาคลิปพวกนี้มาจากไหน จุกรูเก่งจริงๆเลยนะครับเอามาจากไหนปล่อย คือ